สวัสดีครับ ทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ผม Chef Long นะครับ แต่ถ้าหิวข้าวคิดอะไรไม่ออก อย่าลืมนะ เปิดคลิปดูเปิด YouTube ช่อง Chef Long นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ มาทำอาหาร ง่ายๆ แต่ก็ไม่ง่าย แต่ถ้าเราชอบทำอาหารเนาะ มันก็ง่ายสำหรับเราแหละ เราทำเองกินเอง ยังไงก็ต้องอร่อยนะครับ มาดูกันว่า วัตถุดิบวันนี้ ของเราคืออะไร เชิญเลยครับตั้งแต่ โอ้โหนี่ นะมีมีซั่ว ใช่ไหมมีวันเกิดใช่ไหมไม่แน่ใจอาจจะเรียกผิดนะฮะ นะครับ นะเรามาดูมีอะไรมีกะหล่ำปี นะครับ มีหอมใหญ่ นะมีขึ้นช่ายมีต้นหอม นะเราก็มาจากฟาร์มสดๆเลยครับผมนี่คืออะไรครับผมไข่เป็ดนะจ๊ะไม่ใช่อะไร นะ เราก็ยังอ้าวเราก็ยังมีหมูสามชั้นนะจ๊ะ อ่าไม่ใส่หมูใส่ไก่ก็ได้นะจ๊ะนะอย่าลืมยังมีขิง นะครับผม กระเทียม นะครับ อ่าผมขัดไม่ได้กระเทียม นะครับผม เดี๋ยวผมจะหั่นผักล้างผักก่อนนะครับแล้วก็ ให้ผู้ช่วยผมเชฟไหมแกะกุ้งก่อนนะครับ อ่า
เรามาแกะกุ้งกันเลยนะคะ แกะหัวแล้วก็แกะเปลือกออกนะคะ
ตอนนี้เชฟไหมกำลังแกะกุ้งนะครับอืม
แล้วก็ ใช้ส้อมนะคะดึงที่มันออก
อ่า อะไรฮะ
ถ้าไม่มี ถ้าไม่ ถ้าจะใช้ส้อมหรือไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ มาดูกันอีกรอบนะคะ
อ่าไหนดูกุ้งที่ขนาดไหนครับอ๋ออ๋อแต่ตรงนู้นนะฮะอ่า โอ้ไส้มันขี้ออกแล้ว ขี้ออกแล้วโอเคอย่างนี้เดี๋ยวเราให้เชฟไหมอาหารกุ้งนะครับผมเราไปหั่นผักเตรียมของก่อนนะครับครับหมูเราก็มาหั่น นะฮะแล้วแต่ถนัดนะฮะหั่นเป็น ชิ้นๆเส้นๆอันนี้ก็ใส่น้ำตาลหน่อยซีอิ๊ว ขาวหน่อยนะครับหมูสามชั้นเนาะ จะแล้วก็ฝั่งฝั่งที่เห็นตรงนี้เป็นมันของมันตัดออกมา เดี๋ยวมาเจียวมันหน่อยนึงจะเพื่อจะมาผัดหมี่นะฮะอันนี้ผมก็ไม่ได้หมักอะไรมากนะครับน้ำตาลซีอิ๊ว นะครับให้มันมีรสชาตินิดนึง นะครับอ่า เดี๋ยวผมก็ต้องไปไอ้นี่ก่อน ผัดผัดสุกก่อน นะครับอ่า สำหรับกุ้งนะฮะอ่ากุ้งมันสดเนาะเราก็ใส่แค่เกลือหน่อยนึงอ่าถ้าที่บ้านมีแป้งข้าวโพดหรือแป้งอะไรก็แล้วแต่เนาะ อ่าใส่เกลือใส่แป้งลงไปนะครับขยำขยำแล้วล้าง ของผมนี่ก็โอเคเรียบร้อยแล้วเชฟเหมยทำเสร็จแล้ว นะครับตอนนี้เรา ผักก็หั่นเรียบร้อยนะฮะเอาไปแช่น้ำนะครับ นะขิงนะหอม หอมใหญ่กระเทียมพร้อมนะครับอ่าเราไป ไปดูเลยครับวิธีการผัด นะครับผมตามมาเลยนะครับความอร่อยมันอยู่ตรงไหนนะครับอย่างที่ผมบอกตลอดเวลาเนาะกระทะร้อนๆนะครับผม
มาดูกัน
ร้อน นะ ใส่น้ำมัน นะครับ มาดูกันว่าทำไมเรา ผัดอยู่บ้านไม่อร่อย ทำไมตามภัตตาคารโรงแรม เอ๊ะมันก็เคยหมี่ซั่วเนาะทำไมเขาอร่อย อ่ามันจะมีเคล็ดลับอยู่ตรงนี้เองนะครับผม อ่า ผมจะบอกว่าเป็นผัดสูตรฮ่องกงก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ใส่อะไรที่แบบ อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแต่ผมก็จะทำใกล้เคียงกับโรงแรมนะครับผม อย่างเช่นอ่า โรงแรมไม่ได้ ไม่ได้อ่าใส่กะหล่ำปีเดี๋ยวผมใส่อันนี้คือสไตล์บ้านๆเนาะฮะแต่ว่าการกระทำอ่า อย่างเช่นผมกำลังจะ ทำเนี่ยอ่าหมี่ซั่วเนี่ย นะฮะตามภัตตาคารโรงแรมเขาทำกัน นะครับมาดูว่าความอร่อยเคล็ดลับมันอยู่ที่นี่เอง นะครับอ่าเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะครับผม ร้อนนะแล้วถ้าไม่แน่ใจเราก็อันนึงทอด นะครับ เอาหมี่นี่ไปทอดก่อนนะครับนี่แหละ คือทำไมถึงอร่อยและหอม ทำไมอยู่บ้านทำ ไม่หอมนะครับ แปลกนะฮะเวลาผมทำกับข้าวเนี่ย มักจะมีเสียงอะไร วันนี้ก็มีคนมาเจาะข้างบ้าน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่า ทอด ทอดถึงขนาดไหนนะฮะทอดให้มันสีเหลืองนะครับ อ่า ทอดให้มันสีเหลืองก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมี ทำเอ่อขั้นตอนต่อไปนะครับตอนนี้กำลังทอด อ่าสีเหลืองนะครับพอแล้วเราก็ นะอ่าไม่ต้องผัดเยอะมาก นะครับอืม ทีนี้เราก็ เอาขึ้นมานะครับผม อ่าเราเทน้ำมันออกแล้วเราก็อย่าเพิ่งเอาไปล้างมันนะครับผมตอนนี้ขั้นตอนคือ เราผัดหมูให้สุก หมูที่เราหมักเมื่อกี้นะครับผม อ่า ผัดให้สุก นะครับ อ่าเราไม่ต้องใส่น้ำมันนะฮะเพราะว่ามันมีน้ำมันอยู่แล้ว นะครับ ผัดมันหมูให้สุก เห็นไหมฮะมันไม่ติดกระทะนะครับผม อ่าอันนี้แหละคือ นะ ถ้าน้ำมันไม่พอเราก็สามารถเพิ่มน้ำมันนิดนึงนะครับ อ่า อ่าผมเพิ่มน้ำมันไปนิดนึง เพื่อจะให้หมูมันสุก นะครับอ่า อ่าในระหว่างอย่างนี้นะครับเราก็ผัดกุ้ง ต่อ ให้กุ้งมันสุกเหมือนกัน นะครับ อ่า เราจะหั่นครึ่งก็ได้นะฮะอืม เนื้อสัตว์เอาให้สุกก่อน นะครับอืม เราอันนี้ก็ตักขึ้นได้ก่อนนะครับหมูสุกแล้วนะครับ อ่าอันนี้วิธีง่ายๆนะครับผม ไม่ได้ยากครับ อ่า ผัดให้กุ้งมันสุก นะฮะ อ่า ทำไมถึงต้องทำให้สุกก่อนเพราะว่าเวลาเราผัดหมี่เนี่ย ความร้อนมันก็จะไม่ร้อนเท่าที่เราจะทำตอนนี้นะครับ อ่าโอเคพอแล้วเราก็ปิดไฟ นะครับอ่า เอาขึ้น นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ เปิดไฟเหมือนเดิมนะครับผม ใส่น้ำลงไปนะครับน้ำน้ำดื่ม นะครับ อ่ามีขั้นตอนเยอะหน่อยนะครับแต่รับรองอร่อยครับ นะครับ อ่าเราก็มา เอาหมี่ที่เราทอดเมื่อกี้นะฮะ นะครับอืม มาต้ม นะฮะมาต้มให้มันออกนิ่มนิดนึง แต่ว่าระวังนะครับผมหมี่พวกนี้เนี่ยมันจะมีรสชาติออกเค็มนะครับเพราะฉะนั้นว่า ตอนทำเนี่ย รสชาติเราต้องต้องชิมดูหมี่ก่อนนะฮะอย่าไปใส่ซีอิ๊วใส่อะไรเยอะแยะนะฮะอ่ามันก็จะออกเค็มก่อนนะครับผม อ่า เราให้มันเดือดต้มต้มให้นิ่มฮะ นะฮะอ่า นะครับผม อ่ารอรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าน้ำก็เดือดแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มต้ม ต้มมันสักหน่อย นะครับ อ่าจะสังเกตยังไงว่านิ่มไม่นิ่มก็เหมือนกันนะฮะเอาขึ้นมาเนาะ จับดู อ่าตอนนี้ยังแข็งอยู่ นะครับ หมี่ตัวนี้มันไม่ค่อยได้เอ่อดูดน้ำนะฮะไม่ค่อย ซับเอ่อเขาเรียกว่าซึมซับน้ำนะครับ อ่ามันจะออกแห้งๆนะครับ อ่า นะนะชิมดูว่าหมี่นี้ยี่ห้อนี้มันออกเค็มไหม อืม อ้าวมันมีรสชาติเค็มนะครับผม อืมก็นิ่มนิ่มๆแล้วโอเคเราปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟเราตักขึ้นนะครับ ตักขึ้นก็ระวังนะครับผมร้อนอ่าร้อน ตักขึ้นก่อนนะเดี๋ยวเรามาผัดนะครับ อ่ะ อันนี้ก็สำคัญนะครับผมถ้าต้องร้อนๆนะฮะผัดหมี่นะครับ แต่ติดติดเหมือนกันเลยว่าติดไม่เยอะนะครับผม อ่า ใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับ นะ อ่า มันหมู มันหมูที่เอามาจากหมูสามชั้นนะครับ อืม เจียวให้น้ำมันออกก่อน นะอ่า เราจะได้เอามันหมูนี่มาผัด นะครับ มันหมูกินดีกว่าน้ำมันพืชเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ผมใช้น้ำมันข้าว นะครับ บางคนบอกใช้ olive oil บางจริงๆ olive oil เนี่ย ต้องดูนะฮะมันมีแบบเย็นแบบอันนี้เนาะแต่เรามาผัดมันร้อนๆผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณภาพมันจะเปลี่ยนไปเปล่านะครับ อ่า นะค่อยๆเจียวมัน เจียวให้ อ่าถ้าไฟมันแรงเกินเราก็เบาไฟนิดนึงอ่า นะครับ ค่อยๆเจียวนิดนึง อืม ใจร้อนไม่ได้นะครับใจเย็นนะจ๊ะ อ่าจะ ผัดหมี่เนี่ยต้องต้องมีน้ำมันเยอะนิดหนึ่งเพราะว่า ถ้าน้ำมันไม่ถึงมันก็ไม่อร่อยแต่ก็อย่าเยอะเกิน นะครับอย่าเยอะเกิน อ่า จริงๆผมก็มี จริงๆตัวผมเนี่ยผัดอะไรก็ใส่พริกแต่ว่าพอดี ภรรยาเขาไม่ไม่ ไม่อยากกินเผ็ด นะครับ กระเพาะไม่ค่อยดีเขาเรียกว่ากระเพาะไม่ค่อยดี นะครับ นะ เจียวให้หอม อ่าอีก ขั้นตอนที่สำคัญก็คือ อันนี้ต้นหอมนะฮะอ่าใบเขียวผมก็แยกออก อันนี้ตรงหัวมันนะฮะ นะอ่ายังไงให้มันหอมถึงอร่อยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือสำคัญนะครับเหมือนกัน นะ อีกเรื่องที่สำคัญ <laughs> โอเคแล้วก็ ใส่ลงไปผัดด้วยกันหมดเลยนะครับนี่ใส่ลงไป นะเราเปิดไฟ ทีนี้เปิดไฟแรง นะครับนี่ คือเส้นเนี่ยเราไม่ต้องวอรี่มันหอมไม่หอมแล้วมันหอมอยู่แล้วฮะเราทอดแล้วนะครับผม อ่าทีนี้เราต้องผัดเครื่องพวกนี้ให้หอม นะหอมก่อน นะครับ อืม เราผัดจนพวกหอมใหญ่พวกกระเทียมมันเริ่มออกสีเหลืองๆนะครับอืมทีนี้เราไปไว้ข้างนึงนะจ๊ะใส่ไข่เป็ดลงไป นะครับอืม ต้องดูให้จบนะฮะเพราะว่ามันขั้นตอนพวกนี้มันเยอะนะครับ นะ เพื่อไข่ให้มันสุกนะครับผม อ่า เพื่อไข่สุกนะครับ ทีนี้เราใส่หมี่เลยจ้า อ๋อ ใส่หมี่เลย เราต้องแคะไข่ให้มันแตกหน่อยนะครับ ไม่งั้นเป็นก้อนๆนะครับ ผักใส่ตอนไหนเหรอผักเราใส่ที่หลังนะครับผม อ่า เราจะผัดให้อ่าบะหมี่มันร้อนอีกทีนึงนะครับ เนี่ยก็ผมอยากจะให้ ทุกท่านได้ได้กลิ่นนะฮะมันหอมนะครับผม เห็นไหมฮะมันไม่ติดกระทะนะครับผมนี่แหละคือเคล็ดลับเนาะอย่างหนึ่ง นะครับนี่ จริงๆหมี่มันก็ร้อนอยู่แล้วเพราะว่าเราเพิ่งทำ ทอดเสร็จนะครับถ้าเราทำไม่ทันไม่อะไรเราปิดไฟก่อนนะครับผม อ่าปิดไฟเพราะอะไรเพื่อจะใส่รสชาติ นะครับใช้มือนะครับผม น้ำตาลจริงๆผมไม่ชอบกินหวานแต่ว่าเส้นนี้มันจะออกเค็มหน่อยหนึ่งเราก็ต้องใส่น้ำตาลช่วยนิดนึงนะครับ อ่า น้ำมันหอย นะครับ จิ้ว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  ชิมดูก่อนเนาะอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับผมอ่า อ่า ซีอิ๊วดำนิดนึงซีอิ๊วดำหวานนะครับ ปิ้ว อ่า ซีอิ๊วขาว ของผมใช้เห็ดหอมนะครับ อ่า ผมจะไม่ใส่เกลือนะฮะ นะครับ อ่า โอเคทีนี้เราเปิดไฟใหม่นะครับอ่า นี่ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ก่อนมันอ่อน โอเค อ่าทีนี้ ไฟยังเปิดอยู่นะฮะเราชิมดู ชิมดูก่อน ทำไมไม่ร้อนร้อนนะ อืม อ่ะขาดน้ำตาล น้ำตาลชนิดหนึ่ง ปิ้ว โอ้หอมทีนี้ หมู นี่ โอเค แล้วก็ผัก นี่ ผักกะหล่ำปีหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะฮะ โอ้นะ โอเคนี่เป็นไงเออ นิดเดียวแต่ว่าไปหม้อใหญ่แล้วผักเยอะนี่ โอเคนี่ น่ากินไหมครับ อ่า ผัดแป๊บเดียวกระหล่ำก็สุกอยู่แล้วนะครับผม อืม เราทำไงต่อ น้ำมันเงี้ยน้ำมันงา น้ำมันงานะครับอืม โอเคน้ำมันงามีประโยชน์นะครับ หอม โอ้ อ่า วันหยุดครอบครัวมาเที่ยวพ่อแม่ทำให้กินเนาะ นะชิมดูอีกรอบนึง อืม พอดีเลย โอเค ขั้นตอนก็เป็นอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราตัก ผมปิดไฟแล้วครับ เดี๋ยวมาตักกินกันเลยนะครับ มากินกันเลย หอมน้ำมันงาด้วย แล้วก็ขิง อืม ไม่รู้ ถ้ามีพริกเชียงไฮ้ก็กินกับพริกเชียงไฮ้ถ้าไม่มีอ่ะ กินกับซอสพริกก็ได้ ถ้าใครอยากจะใส่พริกป่นก็ตามนั้น นะ อืม แต่ไม่เส้นก็สวย อืม อยากให้เพื่อนๆไปลองทำกินดูนะครับ อีกหนึ่งเมนู กินแบบครอบครัว นะ วันเกิด อากงอาม่าหรือพ่อกับแม่ป๊าป๊ามาม่าวันเกิดนะ ผัดหมี่วันเกิดเส้นยาวไม่ขาดเลยฮะ นะครับเห็นไหมฮะ ถ้าไม่เอาเส้นนี้ เอาบะหมี่ก็ได้นะครับบะหมี่ก็เอาไปทอดเหมือนกัน นะ อ่ามันจะหอมลักษณะเดียวกันอย่าไปลวกเสร็จแล้วไปผัดมันมันไม่ มันไม่หอม นะครับ อย่าลืม ช่วยกดแชร์กดไลค์ แล้วก็กระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิปเพราะว่าก็ทำงานเนาะหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ บางวันก็ไม่ได้อยู่บ้าน ก็ว่างๆก็ พยายาม ทำคลิป ดีๆออกมาให้ พี่ๆน้องๆป้าๆนะน้าอานะครับ ขอบคุณครับผมผมขอกินต่อก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ